สวัสดีครับ ก็อยู่กับแจ็คเกมเมอร์นะครับ ก็ไปเล่น xshot กันนะ วันนี้เขาแจก EX นะครับ ก็ มีคนนึงบอกว่าไม่คนมี caster แม่งมา โอ้โห ทำประจานเลย หมดหัวเลย อี อ๋อยิงมันยิงมันครับยิงมัน แม่งก็ ผมถ่าย ถ่ายไปงั้นละ เจ้า เสียเลือดวะ ไม่น่ากด ไม่น่ากดยาเล็กเลยอะ โอ้ยบอสแม่ง บอส บอสนัก caster โอ้ย ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละ รอบที่สี่แล้วครับโอ้โห ไปไวครับไปไว อืม โอ้ยอย่าบอสมาก่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุมผมโอ้โห ลุมผม โอ้มันลุมผมว่ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยยัดเยียด ยิงหัวครับยิงหัวมัน Happy birthday เฮ้ยจะอันดา อ๋ออันดาไม่ได้ นี่ Happy birthday อ๋อรอบสุดท้าย ยิงมันนะยิงมัน ไอ้มึง ไอ้เด็กอะไรไอ้เด็กถ่ายคลิปอยู่ ไอ้เด็กไปเอ้ย เด็กกีฮอน เด็กเกียรติโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาบอเอาบอโอ้โห เอาบอฮอ เอาบอฮอโอ้โห เอออะไรวะเนี่ย โอ้โห Fear of Death ล่าบอสจะปล่อยเอิร์ก ไอเอิร์ก ปล่อยเอิร์กคำมะเขืออะไรวะ อังกฤษเอ้ย อะไรวะ Fear of the Dead โอ้โห ไอ้กูคอยด้วย double kill แล้วก็โดดสิครับ เออ ไม่ใช่มวยเว้ย นี่แหละ นั่นแหละ เอาเลย เอาเต็มที่ Fear of the Dead อะไรสีฟ้าที่ทำลายห้าเท่า อุ้ยคิดพายนั่ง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 นั่นแหละ ไม่ไหวแล้วไม่ไม่ ขอโทษทีที่พูดคำหยาบแม่ง มันใจร้อน โอเค คุณนี่ยิงลูกน้องฮะ ยิงลูกน้อง แล้วก็ทำให้เออ เนี่ย ยิงลูกน้องจะเพิ่ม ไอ้บอสตัวเนี้ย เอ้ย ถ้าเรายิงอ่ะจะเพิ่ม damage ปะวะ ใช่ใช่ใช่ยิงไอ้เนี้ย ไอ้กระสุนมีปะวะ โอ้โห พอเหลือใช้ไหมเนี่ย ไอ้ไซซอย ไม่โชว์แล้ว ยิงมัน เฮ้ยเฮ้ย อันดา เป็นการเป็น โห ของจริงว่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โห damage หนึ่ง อะไรวะ เฮ้ย ยิงวันนี้ เออ นั่นแหละ สวยคุณต้อยกูขอ ปิดฉาก <laughs> สวยงามครับ โอ้ย โอเค คลิปนี้ขอจบลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดแชร์กดใช้ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยให้เป็นกำลังใจผมด้วย บ๊ายบายครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ แล้วครับ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย